เขากำลังกินอยู่
พิธีกรครับ
พิธีกรยังแดกเลย
เอาละครับ เรากลับมากับรายการชิม ช๊อป ชิว วันนี้
Special
Special Effect Edition Professional
พอ
เรามาที่นี่ อมรพันธ์ อาหารเนี่ยเพียบ ขอบอกอร่อยอย่างแรกเลยข้าวผัด แต่คือคงไม่ทันแล้วครับตอนที่เรามาเนี่ยเป็นวันสุดท้ายของที่เรามาเที่ยวกันแล้ว เมื่อคืนจัดหนักไปหน่อยพิธีกรหลักของผมอีกคนนึงก็นะ เมื่อคืนแฮงค์เนี่ยด้านนู้นครับอยู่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 ด้านนู้น
สายตาสายตาขอดูสายตาหน่อย
อย่าอย่า
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
ยังไม่เตือน ไปให้พิธีกร
จำเป็นหน่อย มันเพิ่งฟื้นมันเพิ่งฟื้นเมื่อวานจัดหลายขวด ก็ วันนี้ที่มาที่นี่เพราะว่ามันเป็นปัจฉิม เขาพาเด็กมาเลี้ยง
อาจิมในประเทศ
โอเคป่ะ คือปัญหานิดหน่อยแสงมันเยอะ สวยครับที่นี่สวย ข้างหลังเราก็เป็นทะเล มีสระว่ายน้ำ ดึกๆ
มึงชิมมึงชิวกันมึงไม่ชวนกูเลย
อย่าไปสนใจมันนะเมื่อกี้เมื่อกี้มันเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็กๆ คือตามจริงแล้วอ่ะ ยังไม่อิ่มกันหรอก แต่รีบถ่ายเดี๋ยวเขากลับกันแล้ว สิบเอ็ดโมง ใช่เที่ยงก็กลับแล้ว
ดังไงดังมีกล้องมีกล้องถ่ายรูป
ก็วันนี้วันนี้ตรงๆไม่ไม่มีอะไรจะพูดเพราะเมื่อวานก็
เฮ้ยเหลือไม่ออก
เมื่อวานก็นะจัดหนักจัดเต็มกันทุกคน นี่นะถ้าถ่ายก่อนนะ ห้องพัก ได้พาเข้าไปดูแล้ว แต่ตากล้อง ห่วยแตก
เยี่ยม
ที่จับ ไอโฟน อยู่เนี่ยที่ที่คุณเห็นผมอยู่เนี่ยตอนเนี้ยไอ้ตากล้องที่ถือเนี่ย ห่วยแตก แต่ติดหญิงไง
ไอไอสัตว์ลง YouTube นะมึง
<laughs> โอเคครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก เรา ให้ดูบรรยากาศที่อมรพันธ์ ดีกว่า เดี๋ยวเราจะพาไป อ่ะมีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเจอกันเทคหน้าดูว่าเราจะพาไปตรงไหนของอมรพันธ์ตอนนี้ขอกินก่อน
นี่เลยบ้านบูมไข่ระเบิด
มึงจะไฟกันอีกเหรอ
ชายหาด ก่อนกลับ
สวัสดีครับ